บางคนย่านเลี้ยงแล้วบ่มีหม่องขายนะครับ
โอ้โห
เนาะ
มีแต่จะขายง่ายเดี๋ยวนี้มีแต่ไม่มีจะให้เขา
เอาละรายได้เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ
รายได้ก็อยู่ได้อะจ้ะ
อยู่ได้
ปีหนึ่งนี่ก็จะประมาณ4ครั้ง
4 ครั้ง
ใช่4 ครั้ง
3 เดือนขายเทื่อหนึ่ง
ใช่
ตัวเฉลี่ยได้ปีละแสนบ่ครับ
ได้
ได้เนาะอ๋อครับเอาละ
จ้ะปีละแสน
ในจับเงินแสนเดือนละหมื่นเนาะครับเนาะ
<laughs> จ้ะจ้ะได้อยู่
เฉลี่ย สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้จะพาเขามาเยี่ยมชม ฟาร์มเลี้ยงแพะครับผมมาศึกษาหาความรู้ครับก่อนที่จะลงมือเลี้ยงครับจังสิบ่ได้ ผาดทานะครับเนาะมื้อนี้อยู่กับคุณแม่ครับเพิ่นเลี้ยงแพะมาหลายปีมาสอบถามถึงที่ไปที่มากันครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ
คุณแม่แนะนำตัวนะครับ
ป้าสมบูรณ์ทองชะอ้อนจ้ะ
ป้าสมบูรณ์ทองสะอ้อนคุณแม่เลี้ยงแพะมาโดนแล้วครับ
จ้ะ7ปีแล้วจ้ะ
7 ปี
จ้ะ
แรกเดิมที่เป็นอย่างคือสนใจมาเลี้ยงแพะครับ
อ๋อเห็นมันเลี้ยงง่ายจ้ะเพราะว่าเลี้ยงงัวอยู่แล้ว
ครับ ก็ถือว่า เลี้ยงแพะควบคู่ไปกับงัว
จ้ะ
ครับผม ก็เริ่มแรกเลยเอามาจากตัวครับ
เอามาแค่4ตัวเองจ้ะพ่อพันธุ์1ตัวก็เป็น5ตัว
4 เป็น5ตัวครับผม
จ้ะ
เลี้ยงตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้ก็คือว่ามีขายออกไปบ่ครับ
มีจ้ะ
ขายออกไปตลอด
ใช่ขายออกไปตลอด
ครับผม ก็ ขั้นตอนการเลี้ยงของมันนี่ยุ่งยากบ่ครับลองอธิบายฟังนะ
ไม่ จ้ะไม่ยุ่งยากเลยเพราะว่าแพะเป็นสัตว์ที่กินพืชทุกชนิด
ครับ
เลี้ยงง่าย
ก็คือว่าในแต่ละมื้อนี่เราต้องเฮ็ดหยังแหน่ครับเกี่ยวกับแพะ
อ๋อคือกวาดทำความสะอาดคอกลงมาก่อนแล้วก็ปล่อยออกไปเลี้ยง
ครับ ปล่อยจักโมงครับ
ประมาณ 3:30 ตอนเช้า
ตอนเช้า
ใช่แล้วก็เข้าเที่ยง
เข้าเที่ยงถ้าเกิดถ้าปล่อยเช้ากันนั้นได้บ่ครับ
จ้ะ มันถ้ามีน้ำค้างเยอะหรือฝนตกอย่างนี้ก็ต้องให้น้ำค้างแห้งแล้วก็ น้ำฝนที่ตกให้แห้ง
เป็นยังครับ
มันจะเป็นปากเท้าเปื่อยแล้วมันจะท้องอืด
อ๋อปากเท้าเปื่อย อ๋อครับครับครับ ก็เลยต้องให้รอให้แห้งก่อนเนาะ
แห้งก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยออกไป
ครับผมปล่อยเอาไปจักรอบครับเนี่ย
2จ้ะ
2 รอบ
จ้ะ
ตอนบ่าย
ใช่ตอนบ่ายประมาณ4โมงเพราะว่าถ้าแดดจัดใช่4โมงเย็นแล้วก็เข้าประมาณ5โมงเลี้ยงแค่2ชั่วโมง
4 โมงเย็น ถ้าแดดจัด
แดดจัดมันจะหบ
มันจะหอบ
มันร้อน
ครับผม ถือว่าทำเงินได้ดีบ่ครับแม่ครับ
ได้ดีจ้ะพออยู่ได้ถ้าเกษตรกร <laughs> ถ้าจะเอารวยก็ต้องมีแม่แพะเยอะกว่านี้ <laughs> ใช่
พออยู่ได้ <laughs> ถ้าจะเอารวยเนาะ ครับ อันนี้มีแม่แพะอยู่
เดี๋ยวปิดก่อน จ้ะ ทั้งหมดมันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะมัน53ตัว
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบริเวณคอกเนาะ
จ้าจ้ะ
แล้วอาหารที่ว่าเอามาเลี้ยงอยู่ในคอกเขานี่ครับมีบ่ครับ
อ๋ออาหารเสริมก็แล้วแต่เราจะใส่กะละมังหรือใส่อะไรก็ได้สำหรับคนที่เขาไม่มี
ครับ
อย่างป้านี่ป้าจะใส่เป็นรางอย่างนี้ นี่คือรางวงล้ออย่างนี้เอาไว้เสริมใช่
เป็นราง อ๋อ ครับผมเอาไปเสริม
ใช่เอาไว้เสริมตอนแบบว่ากินไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ครับมีอาหารยังไงครับที่ว่าอาหารเสริมเขา
อาหารเสริมก็มันแล้วแต่เราจะไปเอาหัวอาหารมาเลี้ยงข้าวโพดหรือว่า มันสำปะหลังแห้งอะไรก็ได้
แพะกินได้ทุกอย่าง
ใช่ใช่
โอ้ครับ
กินง่าย
กินง่าย
ใช่
ครับแพะนี่มันในการเลี้ยงแพะนี่มันเจอปัญหายังบ่ครับ
เจอปัญหาอยู่เรื่องท้องอืด
ท้องอืด
ใช่ท้องอืดท้องอืดนี่เป็นบ่อย
ครับแก้รักษายังไงครับ
อ๋อก็ใช้ เป็นพวก ยาธาตุน้ำแดง แล้วก็น้ำมันพืชหรือบางคอกเขาก็จะใช้นะไอ้พวกน้ำโค้กจ้ะ
โอ้น้ำโค้ก
จ้ะ
โอ
น้ำโค้กก้อกแต่ต้องดูด้วยว่าท้องมันอืดหรือเปล่าจ้ะ
น้ำโค้กกรอบมาเวลานั้นมันก็เลอะออกไหม
ใช่ใช่เลยออกเลยออก
โอ้ครับ ก็แก้ได้เนาะ
ใช่ใช่แก้ได้
ครับ ก็มีหลายวิธีนะครับเนาะ
จ้ะจ้ะ
ครับผม
แล้วแต่
แพะที่เลี้ยงอยู่นี่เป็นสายพันธุ์ใดครับ
พันบอ
บ
จ้ะพันบอบอผสมแองโก
อผสมแองโก
ใช่บางตัวก็เป็นแม่พันธุ์แองโกบางตัวก็เป็น ลูกผสม
ครับ
จ้ะ อย่างนี้นี่คือลูกผสมบอคอแดงอย่างเงี้ย
โอ้ แฝดเนาะ
จ้ะแฝด
อย่างนี้แฝด
ใช่แฝด
อายุจักมือแล้วครับเนี่ย
มันได้ ยังไม่พอ2 อาทิตย์ไส้ดือยังไม่หลุดจ้ะ
สะดือยังไม่ดุด
ใช่ใช่นะ
โอ้ยังไม่ถึง2 อาทิตย์ดี
จ้ะ
ครับ เอาละรายได้เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ
รายได้ก็อยู่ได้อะจ้ะ
อยู่ได้
ใช่
เขาขายแต่ละรอบนี่มันได้หลายบ่ครับ
อ๋อแต่ละรอบปีนึงก็จะขายประมาณอย่างคอกพระคอกบ้านนี่จะขายประมาณปีนึงนี่ก็จะประมาณ4 ครั้ง
4 ครั้ง
ใช่4 ครั้ง
3 เดือนขายเทือหนึ่ง
ใช่4 ครั้ง
โอ้ ครับ
เพราะว่าปีหนึ่งมันก็12 เดือน
ครับผม
อ่า มันก็จะแล้วแต่แม่แพะเราเยอะน้อยอย่างนี้ไง
ถ้าเรามีแม่แพะเยอะก็ได้ขายลูกเยอะอ๋อ
เราก็ได้เยอะ <laughs>
ครับ
ถ้าเราแม่แพะเราน้อยก็ได้น้อยบางทีมันออกมาไม่เท่ากันไง
ครับ
แบบถ้าบางทีมันก็จะออกมาเป็น แม่พันธุ์เยอะตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้
ครับ
บางทีก็ตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียแล้วแต่
ตัวเฉลี่ยได้ปีละแสนบ่ครับ
ได้ได้
ได้เนาะโอ
ได้จ้ะ ปีละแส้น
ครับเอาละ ในจับเงินแสนเดือนละหมื่นเนาะครับเนาะ
<laughs> จ้ะจ้ะได้อยู่
เฉลี่ย ก็คุณแม่ทำคอก ใส่งบประมาณหลายบ่ครับ
ทำคอก ถามว่าคอกนี่มันแบบอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะ
ครับ
ใช้น้อยใช้ส่วนน้อย
ครับ
ประมาณ30,000
30,000
จ้าประมาณ30,000ที่ลงทุนลงไปนะ
เมนก็จะมีไม้ไผ่เนาะ
ใช่อันนี้ใช้ไม้ไผ่แต่บางที่เขาใช้ไม้กระดาน
ไม้กระดาน
จ้าแล้วแต่อันนี้เรางบน้อยเราก็ใช้ไม้ไผ่
ครับ 30,000เนาะ
<laughs> จ้าจ้า
มีสังกะสี
ใช่
ค่าแรงช่าง
ค่าแรงแล้วก็มุ้งตอนนี้ยังไม่ได้กางจ้ะ
ครับ
มุ้ง การยุง
มุ้งเราจะกางตอนไหนครับ
ตอนช่วงระยะฝนชุกๆยุงชุมๆมันจะช่วยกันยุงได้หน่อย
ครับ คุณแม่ครับคุณแม่ทายาพยาธิจังไดครับ
ฉีดเอาจ้ะ
ฉีด
ใช่เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ใช่ยาถ่ายพยาธิยาบำรุง
พร้อมกันเลย
ใช่
โอ
ไม่อย่างวันนี้เราฉีดยาถ่ายพยาธิก่อน
้ ครับ
หรือว่าจะฉีดยาบำรุงก่อนก็แล้วแต่สะดวก
ครับ
แต่ถ้ายาถ่ายพยาธิมันจะปวด
พร้อมกันได้ไหมครับ
ถามว่าได้ไหมได้จ้ะ
ได้
ได้อย่างจะฉีดตัวหนึ่ง2 เข็มเลยทีเดียวก็ได้
โอ
คือ้ฉีดยาไอ้บำรุงก่อนแล้วก็ฉีดยาถ่ายพยาธิทีหลัง
ครับ
เพราะว่ายาถ่ายพยาธิจะปวด
จะปวดเนาะ
ใช่
อ๋อ
ฉีดได้เดือนละครั้ง
ครับ
ถ้าเป็นอันนั้นจริงๆถ้าเขาไม่ได้เลี้ยงปล่อยไล่ทุ่งนี่เขาฉีด3 เดือนครั้ง
ครับ
เขาฉีดอย่างนั้นแต่ป้านี่เลี้ยงแบบอย่างเงี้ยปล่อยไล่ทุ่งก็จะฉีดเดือนละครั้งละครั้ง
ไล่ทุ่งมันเสี่ยงเนาะ
ใช่ มันไปเหยียบอะไรต่ออะไรไปกินใบไม้ใบไร่อะไร
ครับพยาธิเยอะหน่อย
ใช่พยาธิใบไม้เยอะ
ครับ ถือว่าเป็น รายได้สร้างครอบครัวได้เนาะครับเนาะ
ใช่ใช่ได้ได้ถ้ามีแค่ถ้าคนไม่ เนาะก็แล้วแต่คนเนาะบางคนเขาก็แบบทำได้ดีได้ดีอยู่
ครับ ครับ
ถามว่าได้ดีไหมได้ดีอยู่จ้ะ
คุณแม่เลี้ยงคนเดียว
จ้ะเลี้ยงเองแต่แฟนเขาจะเลี้ยงงัวลุงจะเลี้ยงงัว
เลี้ยง อ๋อลุงจะเลี้ยงงัว
ใช่
แบ่งกัน
ใช่
มีทั้งงัวมีทั้งแพะ
ใช่ใช่
ครับผม พ่อพันธุ์มีจักตัวครับ
อันนี้ใช้ตัวเดียวเองจ้ะ
ตัวเดียว
จ้ะอันนี้พันบอ
คุมฝูง บอ
พ่อพันบอคอแดงเขาเรียกไง
ครับ ผสมหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ผสม
เหรอ
ใช่อันนี้ไม่ผสมคือพันบอโดยตรงเลย
อืม
เอามาจากสหฟาร์มหนองไผ่
ครับ
คือเขาเอามาตั้งแต่8 เดือนตอนนี้ได้ขวบหนึ่งแล้วได้ปีหนึ่งแล้ว
ครับผม พ่อพันธุ์นี้เราต้องใส่ไป โดนบ่ครับถึงจะโละ
2 ปี
2 ปี
ใช่
เปลี่ยน
2 ปีคือเขาจะไม่ให้ทับลูก
ครับ เป็นยังครับ
เพราะว่าลูกมัน จะตัวเล็กลงแล้วก็เลือดมันจะชิด
ครับ
คือเลือด มันจะนั่นหน่อย
อืม
แต่ตัวแม่พันธุ์จะเริ่มเล็กลงเลยละ
ครับ
ทีนี้เขาจะต้องเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
แล้วคุณแม่มีวิธี จัดการยังไงครับที่บ่ให้พ่อเขาทับลูก
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
ครับ
จริงๆแล้วก็คือเปลี่ยนกับฝูงอื่น
อ๋อแลกเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันทับ
ครับ
เอาของเขามาทับของเราแล้วเขาก็เอาของเราไปทับของเขา
ครับ อืมครับ
มันอย่างนั้นจะต้นทุนมันจะต่ำหน่อย
ประหยัดเนาะ
ใช่อย่างสมมติว่ามันจะทับลูกเราขายไปเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาพ่อพันธุ์ตัวอื่นเข้ามาทับที่ว่ามันจะเป็นนั่นเลยไง
อ๋อครับครับอืม
ต้นทุนสูง
ครับ
จะว่าพ่อพันธุ์ราคาเท่าไหร่ราคา ถึง30,000นั่นแหละ
พ่อพันธุ์เนาะ
ใช่พอพันถ้าสวยๆเลยนะ30,000
ครับ พร้อมทับ
พร้อมทับ
ครับผม
แต่มันเป็น เลือดร้อย
ครับเลือดร้อย
ใช่
อันนี้เขาก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะ
ใช่ใช่เราจะพัก
ครับผม ขี้แพะนี่สามารถขายได้ป่ะครับ
<laughs> ได้จ้ะนี่ถ้า บางปีเขามีคนมาซื้อเขาก็ขายไปแต่ถ้าเรากวาดแล้วส่วนมากจะเอาไปใส่นาเจ้าของ
ใส่นาเจ้าของ
จ้าจ้ะใส่นาเจ้าของ
ครับผม
ใส่นาใส่ไร่เจ้าของ หมักไว้ก่อน
ครับ <laughs> พ่อพันธุ์เขาดื้อป่ะครับเนี่ย
<laughs> ดื้อดื้อ
ดื้อ
ดื้อจ้ะดื้อ
ชนป่ะครับ
ไม่ใช่
ไม่ชนเดี๋ยวผมถ่ายบนขอกจังหน่อย
ขุนทองลูก
<laughs> ครับ โอ้ สวยสวยนะครับเนาะแพะอ้วนนะครับเนาะ
จ้า
อ้วน
พอได้ <laughs> พอได้ไม่ถือว่าผอม
พอได้ เลี้ยงแพะไม่ผอมนี่ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับ สวยสวยสวย
นั่นแหละ
ถ้าเกิดเรามีแม่แพะเยอะ เราก็ได้ตังค์เยอะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อย่างนั้นแหละ
ปีนึงเขาให้ลูกจังไดครับนี่
ปีหนึ่งเขาให้สองท้อง
สองท้อง
ใช่ปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งก็คือให้สองหน
ครับผม
แม่หนึ่งนะต่อหนึ่งแม่
สองคอกเนาะ
จ้ะ
เป็นแฝดบ่ครับ
ฮะ
มีแฝดบ่
แฝด แฝดแฝด
แฝดทุกแม่เลย
ใช่ ของป้าจะเป็นแฝดหมด
ครับผม
ไม่นอกจากว่าแพะสาวคือแพะนางแพะนางนี่จะเป็นอันนั้น
โทนเนาะ
จ้ะแพะนางแกโทน จะมีตัวเดียวนี่ก็แฝดนะข้างหลังเนี่ย <laughs> เนี่ย
เออแฝด
ไอ้แดงน้อยนู้นก็แฝดเหมือนกันนั่น
ครับ
ใช่อันนี้แพะ
ครับ
จะพอ2 เดือนละเนี่ย
ครับ
แต่ยังไม่ถึงเนี่ยนี่ก็แฝดเหมือนกัน
ครับผม
เนี่ย โน่นไอ้แดงน้อยนู่นก็แฝด แดงแดงแดงก็แฝด
คุณแม่ครับตลาดของคุณแม่นี่ไปทางไหนครับ
อ๋อ ของเป็นของเสีย เสียโจโจ้
โจโจ้เขาจะเข้ามารับเนาะ
โจโจ้ ใช่มารับถึงที่
ครับ
มีเท่าไหร่ก็โทรไปเขาก็มาแล้ว
ครับโจโจ้
ไม่ว่ามากน้อยก็ยังไงเขาก็มา
อยู่ที่ไหนครับ
เอ๊ แกอยู่ทาง วังสาลานี่หรือไงนี่เนี่ย
ก็แสดงว่ามีพ่อค้าเข้ามารับแล้วล่ะ
ใช่ใช่
ครับผม
พ่อค้าประจำ
บางคนย่านเลี้ยงแล้วบ่มีหม่องขายนะครับ
โอ้โห มีแต่จะขายง่ายเดี๋ยวนี้มีแต่ไม่มีจะให้เขาอย่างเราจะขายแม่พันธุ์อย่างเงี้ยพันธุ์บอคอแดงเดี๋ยวนี้รัฐบาลเขากำลังสนับสนุนอยู่นี่
เนาะ ครับผม
ใช่เพราะว่าให้มันเป็นแม่พันธุ์บอคอแดงอ่ะ
เขา ครับ
เขาสนับสนุนอยู่
ให้เป็นสัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจนะครับเนาะ
ใช่แล้วช่วงนี้เขากำลังนั่นอยู่เลย
ครับผม
นั่นเยอะ
เพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้นะครับเนาะ
ได้
ครับครับ
แล้วอีกมาอย่างเด็กก็เลี้ยงได้ผู้หญิงก็เลี้ยงได้
ครับ อืม
มันไม่จำเป็นที่จะต้องโอ้โห เอาแต่ผู้ชายมาเลี้ยงไม่ใช่
ครับผม
อันนี้มันนั่นอยู่
มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ใช่ไม่ยากอย่างที่คิดขนาดป้านี่60แล้วป้าก็ยังเลี้ยงเลยเองเลย
ครับผม อืม
<laughs>
กรอกยาเองป่ะครับ
ใช่ใช่กรอกเองถ้าเป็นยากรอกนี่กรอกเองจับเองแล้วอย่างมันออกมาแล้วลูกมัน
กรอกเอง
ไม่ค่อยสมบูรณ์หรือว่า ทำคลอดนี่ก็ทำเอง
ครับอืม
ทำคลอดทำอะไรทำเองหมด
เรียนรู้จากการเลี้ยงนะครับเนาะ
ใช่ ใช่ใช่เรียนรู้จากการเลี้ยง
อืม ครับ อ๋อ
เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย
<laughs>
<laughs> เป็นสัตว์ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายอยู่
ครับคุณแม่ครับ สถานที่ตั้งของฟาร์มนี่อยู่ไสครับ
อ๋ออยู่ ตำบล สารลาย
ศาลาลาย
อันนี้สารลาย
อำเภอ
อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์จ้า
ครับเบอร์โทรติดต่อป้านะครับ
089
ครับ
829
ครับ
829 5300
5300
จ้ะ
ป้า
สมบูรณ์ทองชะอ้อนจ้า
สมบูรณ์นะครับเนาะ
จ้ะ
ครับผมมี
แต่แถวนี้ก็จะเรียกป้าป้อม
ครับก็ถ้าเกิดมีปัญหานะครับอยากจะปรึกษาเนาะก็โทรมาได้นะครับเนาะ
ได้จ้ะได้ได้
ครับผม รับปรึกษาเรื่องการเลี้ยงแพะครับผม
จ้ะจ้ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่หลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ อันนี้แฟด <laughs>
แปด <laughs> เออแม่เขาตัวลายๆเนาะ
ใช่แม่เขาตัวดอก
แต่เขาให้ลูกคอแดง
บอกคอแดง
เป็นที่พ่อเขาได้พ่อเนาะ
ใช่ใช่ ใช่พ่อได้พ่อ
อืมครับ